อ้าวครับผม เดี๋ยวก็จะทดสอบการทำงานของ CAT หนึ่งร้อยยี่สิบตัวนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนกระบอก แล้วก็ ล้างระบบ ปรับแต่งหลายๆอย่างนะครับ ปรับ pressure ใหม่ แรงดัน pilot ใหม่นะครับ ก็ เอาแค่ปรับแต่งนะครับเพราะว่าปั๊มลูกหลังนี่ค่อนข้างจะเบาลงมาหน่อยหนึ่งแต่ลูกหน้าเนี่ยโอเคฮะ ลูกใน เลยทดสอบออกมาใช้งานนะครับ ก็ลองมาได้ หลายชั่วโมงแล้วล่ะครับ ก็ถือว่า ก็ทรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ อืม เป็นงานแก้ปัญหานะครับเนื่องจากครั้งแรก ครั้งแรกรถที่จะโหลดมากเลยครับ แขนเข้าแขนออกนี่ทำงานไม่ได้เลย โหลดอย่างมาก เสร็จแล้วก็ทดสอบดูกระบอกนะครับ กระบอกอาร์มแตกนะฮะสำหรับในตัวนี้ กระบอกอาร์มแตกถอดกระบอกอาร์มไปซ่อมใหม่นะยังไม่มีฮะไม่มี เอาไปตัดต่อนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ ทำการอันที่สองก็คือทำการล้างระบบนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันล้างระบบ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ทำการปรับแต่งวัด pressure นะฮะ พบว่าลูกในนี่โอเคแล้วครับ แรงดันได้ สี่พัน ปอนด์ ปรับ flow ได้โอเคมีปัญหาลูกนอกนิดหน่อยนะฮะ คือจะเบาหน่อยนะครับไส้ในนี่จะเบา เวลาปรับโฟนี่ก็ไม่ถึงกับมาตรฐานเท่าไหร่ พอดีเจ้าของก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็เลยเอาใช้งานขนาดนี้ไปก่อนละครับ อืม ถือว่าเป็นการช่วย save ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ซื้อมาโอเคครับคันนี้น่าจะอยู่ที่แสนแปดนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ทำงานได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ วันนี้ก็ เข้ามาดูแลโรงสับไม้กันหน่อยฮะ เออ งานชี้เป้างานแก้ปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวออเปอเรเตอร์คนขับนี่ก็สุดยอดครับ ขับได้จริงๆ อ่าร้อนไม่มีปัญหา นานๆเจอกันครับไอ้เจ้าคุณปู่แคท ไม่ได้เจอเขานานเลยครับตัวนี้ เปรียบเทียบเท่ากับ สอง สี่ศูนย์รุ่นเก่าเลยนะฮะเนี่ยรุ่นเก่ารุ่นเก่า อ่า ทำงานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่ก็ ผ่านมาได้สัก สี่ห้าชั่วโมงแล้วนะครับในการทดสอบก็ถือว่า ผ่านจบสิ้นภารกิจ ในการแก้ปัญหางานชี้เป้าปรับแต่งของเจ้าไอ้คันนี้ ก็มีเครื่องจักรอยู่หลายตัวนะฮะ ตรงสับไม้เนี่ย โอเคนะครับ ก็จะปิดคลิปกันตรงนี้นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับ <laughs> รถเก่าๆเจอช่างแก่ๆครับอืมโอเค ขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่เจอกันไฟหน้าครับสำหรับไฟนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม